สวัสดีค่ะ ทั้งเอฟซีทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องนำด้วยค่ะเด้อ คลิปนี้เจ๊ลำไยก็มีแนวทางจาก กทม. ล่ะค่ะ ชุดตัวเลขลับจากทาง กทม. เพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นส่งตัวเลขมาให้ล่ะค่ะ ส่งมาแต่ช่วงกลางคืนเพิ่นล่ะค่ะ แต่เจ๊ลำไยก็เพิ่งได้มีเวลามาลงเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจั่งใดเฮาไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ ตัวเลขงวดประจำวันที่ 16 ล่ะค่ะ งวดที่แล้วของเพิ่น งวดที่แล้วของเพิ่นก็บ่เข้าเนาะค่ะเนาะ ก็หลุดไปล่ะค่ะ ค่ะ อันนี้คือแนวทางงวดที่แล้วของเพิ่นค่ะ งวดประจำวันที่ 1 เมษา จากเลขด่วนเลขลับทางกรุงเทพฯล่ะค่ะ เพิ่นให้มา 8 ตัวเดียว วิ่ง 8 ตัวเดียว เลขสามตัวเพิ่นก็จับมาให้ 718 708 168 ค่ะ 806 เนาะ เพิ่นก็จับมาแต่ 83 85 87 89 81 เพิ่นบ่ได้ตัดมาค่ะ ค่ะ 81 18 เพิ่นบ่ได้ตัดมา 80 ก็บ่ได้ตัดมาเนาะ เพิ่นก็เลือกตัดมาสี่คู่ค่ะ ก็ถือว่าหลุดไปล่ะค่ะ เพิ่นจับคู่มาบ่ถูกเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเลขวิ่งของเพิ่นเข้าอยู่ค่ะ เลขวิ่ง 8 ตัวเดียว เด่นให้ตัวเดียวค่ะ งวดนี้เฮามาเบิ่งไปนำกันล่ะค่ะ ชุดงวดประจำวันที่ 16 ค่ะ ชุดงวดประจำวันที่ 16 ค่ะ เดี๋ยวเจ๊ลำไยเบิ่งตัวเลขค่ะ ค่ะ เลขงวดประจำวันที่ 16 เนาะค่ะเนาะ วันที่ 16 วันที่ 16 เมษาค่ะ 67 67 16 เมษา 67 ค่ะ เดี๋ยวเบิ่งตัวเลขของเพิ่น เลขลับเพิ่นให้มารอบนี้ เพิ่นให้มาวิ่งบนล่างค่ะ บนล่าง 5 5 กับ 1 ค่ะ 5 กับ 1 จับคู่มาให้ 51 51 13 13 12 53 53 38 58 มีหกคู่ค่ะ เพิ่นให้มาหกคู่ 53 58 เลขสามตัว 538 ค่ะ 538 301 ค่ะ 301 703 ค่ะ 703 เลขสามตัวสามชุดค่ะ เลขสามตัวสามชุดค่ะ เลขสามตัวมีอยู่สามชุด เลขสองตัวมีอยู่หกคู่ค่ะ ให้มาหกคู่ อันนี้บนล่าง 5 กับ 1 ค่ะ 5 กับ 1 เลขสามตัวสองตัวค่ะ 538 301 703 703 เลขสองตัวนี่เด่นไปที่ 38 38 51 38 51 ค่ะ 51 กับ 38 ค่ะ ชุดสามตัว แล้วเด่นไปที่ 703 สองคู่ค่ะ ชุดนี้เลขลับจาก กทม. ค่ะ กทม. ค่ะ ค่ะ อ้าว ปากกาก็ออก ค่ะ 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 นี่ก็จะเป็นตัวเลขงวดประจำวันที่ 16 เมษาค่ะ 16 เมษา ตัวเลขจากทาง กทม. เพิ่นให้มาค่ะ ชุดไปได้ทั้งบนล่างล่ะค่ะ เลขวิ่งเพิ่นบนล่างเพิ่นให้มา ค่ะ เลขวิ่งบนล่าง เลขวิ่งบนล่างมี 5 กับ 1 ค่ะ 5 กับ 1 จับมา 51 13 12 53 38 58 ค่ะ เลขสามตัว 538 310 703 เด่นติด 0 ก็คือ 70 ตัวเดียวค่ะ 70 70 เด่นเนาะ เพิ่นเขียนมาให้จังซี่ค่ะ แนวทางเน้นของเพิ่น จับมาให้ 70 ค่ะ จังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ แนวทางให้มาแล้วก็เอามาบอกต่อล่ะค่ะ มักชอบจังใดก็จังค่อยตามเนาะค่ะเนาะ แนวทางตัวเลขก็มีความเสี่ยงค่ะ มีเข้ามีหลุดค่ะ จังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งค่ะ หากมักหากชอบก็จังค่อยตามเนาะค่ะเนาะ บ่มักบ่ชอบก็บ่เป็นหยังค่ะ ผ่านได้ เจ๊ลำไยก็เอามาบอกต่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ ก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อ ขอให้เอฟซีทุกท่านทุกคนค่ะ โชคๆ หมานๆ นำกันสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ